สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับ วันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นรุ่นขึ้นเหนือนะครับผม เนื้อนี้ที่จะพามาดูก็เป็น เนื้อมหาชนวน กระไหลทองลงยาสีเขียวนะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการ ชุดกรรมการนี้ก็สร้างไม่เยอะนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับ อันนี้เป็นรูปร่างภายนอกของกล่องนะครับ พิมพ์ลูกท้อขึ้นเหนือนะครับ หลังก็จะเป็นโลโก้วัดจุฬามณีนะครับ ก็เหรียญนี้เป็นเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับที่ ที่อักขระเลขยันต์เป็นแบบยันล้านนานะครับผม แล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกสอง นั่นเองนะครับ ก็สร้างน้อยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันว่าเป็นยังไงนะครับ เนื้อกระไหลทองก็เป็นเนื้อที่สวยงามนะครับ เป็นสีทองเลยนะครับ แล้วก็เหรียญ จะเป็นพิมพ์แบบลูกท้อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูโดยรวมสวยงามนะครับผม เดี๋ยวมาดูชัดๆกันนะครับ ด้านบนนะครับ หู หูห่วงก็เป็นหูตันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น ลวดลายแบบนี้ แล้วก็ใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะคมชัดนะครับ ดวงตาก็จะโตนิดนึงนะครับผม แล้วก็ลวดลาย ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คมชัด ด้านล่างก็เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะครับ แล้วก็เป็น อักขระเลขยันนะ อักขระ อักษรยันนะครับ จะเป็น ยันแบบล้านนานะครับ จะมีความโค้งนะครับ โค้งมน เป็นลักษณะยันล้านนา ทั้งเหรียญเลยนะครับ ก็เป็นยันเศรษฐีล้านนานะครับผม ถือว่าเป็นยันที่มีความเป็นมงคลนะครับ เป็นยันเศรษฐี แล้วก็ผิวเหรียญนะครับ ก็จะมีการขุดแล้วก็ลงยาสีเขียวนะครับ ลงยาสีเขียวก็เกือบเต็มขอบนะครับ เกือบเต็มเลย ก็จะทำให้เหรียญนั้นมีความสวยงามนะครับ สีเขียวถ้าโดนแสงก็จะ ออกสีเขียวๆ สวยงามนะครับสำหรับคนที่ ชอบสีเขียวก็นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงาม แล้วก็องค์ก็เป็นองค์สีทองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นอักขระเลขยันต์เหมือนยันล้านนานะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น ยันโสรสมงคลนะครับ ก็เป็น อักขระแบบล้านนาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นอักขระแบบล้านนาหมดเลย ส่วนตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ตอกว่ากรรมการนะครับ ผิวเหรียญจะมีความเรียบเนียนสวยงามนะครับแล้วก็อักขระยันจะชัดหมดเลยแล้วก็ด้านขวาตอกโค้ดเหลงไว้นะครับด้านขวาตรงนี้ เราลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะเป็นหมายเลข ตอกโค้ดนะครับใช้วิธีการตอกลงไป แล้วก็ เขียนว่าวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจัดสร้างที่ระลึกกฐินสามัคคีวัดชัยสถิต จังหวัดเชียงใหม่นะครับปีสองห้าหกสองนะครับผม อ่า ดูลักษณะผิวเหรียญนะครับเป็นสีทองนะครับ สีทองสวยงาม เนี่ยนะครับ สีทองแบบนี้เลย ผิวแบบกระจกเลย สวยงามครับ ก็ยันโสรสมงคลนะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดของยันนะครับ พุทธคุณก็ป้องกันสารพัดอันตรายนะครับป้องกันโจรกันฟืนกันไฟกันพูดผีปีศาจนะครับกันคุณไสยต่างๆนะครับแล้วก็มี คาถาบูชาพระพุทธเจ้าด้วยนะครับโสทายะนะครับ ก็ ถือว่า เป็นพระยันมงคลอันสูงสุดนะครับผม ก็สุดยอดของยันที่จะมารวมกันอยู่บนเหรียญเหรียญนี้นะครับก็ทำให้เหรียญนี้นั้น มีความเข้มขลังนะครับสุดยอดพุทธคุณนะครับผม ถ้าใครมีไว้บูชาก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับผม เนี่ยนะครับด้านข้างเหรียญนะจะประมาณนี้นะครับจุดที่สูงของเหรียญก็จะเป็นตรง ปลายกระบองนะครับ ตรงปลายกระบองจะมีความสูงนะครับ แล้วก็ ขอบนะครับขอบก็จะมีการตัดขอบที่ค่อนข้างตรงนะครับ นี่นะครับขอบเหรียญ บล็อกหน้ากับบล็อกหลังก็จะตัดตรงกัน นี่นะครับ ก็จะทำให้ขอบนั้นมีความ คมแล้วก็เรียบนะครับ ส่วนด้านบนก็โค้ง นี่นะครับด้านหลัง ก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับ คือเป็นกระไหลทองก็คือสีสีเหมือนทองคำเลยนะครับก็เหรียญจริงก็จะมีความเป็นสีทอง ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ถ่ายผ่านกล้องอาจจะสีอาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับเนี่ยครับสีทองแบบนี้ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะสีทองกับสีเขียวตัดกันแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับผม แล้วก็มวลสารที่หลวงพ่ออิฏฐ์ท่าน นำมาเนี่ยก็เป็นมวลสารที่สะสมมาอย่างยาวนานนะครับก็ และอีกอย่างก็เป็น พิธีใหญ่ด้วยนะครับโดยมีเนี่ยพระเถราจารย์ที่ว่ามาร่วมปลุกเสกนะครับถึง ยี่สิบท่านนะครับผมอ่า ก็ถือว่าเป็น เป็นเหรียญที่ดีมากๆนะครับพิธีใหญ่อนาคตไกลนะครับแล้วก็อีกอย่างสร้างน้อยด้วยนะครับผม ก็ท่านใดที่ยังไม่มีไว้บูชาก็ลอง เสาะหากันไว้บูชานะครับตอนนี้ราคาก็ยังพอจับต้องได้อยู่นะครับผมก็ยังถือว่าราคาไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ เพราะว่า มาถึงตรงนี้ก็ต้องฝาก กด กดซับกด แชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะสร้างคลิปใหม่ๆมาเพื่อ เอามา ให้ทุกท่านได้ดูเหรียญรุ่น ต่อๆไปกันนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาในอนาคตในการดูเหรียญแท้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับผมก็สุดท้ายก็ต้องขอบารมีองค์พ่อเวสสุวรรณนะครับจงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับร่มเย็นเป็นสุขก็มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ